จากเหตุคุณครูนะครับโดนทำร้ายเพราะว่าไปอยู่เวรเนาะที่เชียงราย โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนำมาสู่การตั้งคำถามนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องให้คุณครูเนี่ยอยู่เวรที่โรงเรียนหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อันตรายเนอะถ้าโจรเข้ามาเนี่ยสุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะไปสู้อยู่ดี แล้วคุณครูเนี่ยลำพังสอนก็คือ สอนอยู่แล้วจะให้ไปปกป้องพิทักษ์ทรัพย์อะไรมันไม่ไม่ได้เป็นการ์ดไม่ได้เป็นอะไรอะนะ ซึ่งย้อนกลับไปอะนะครับ ทาง กระทรวงศึกษาธิการเขาก็มีการชี้แจงออกมานะว่ามันเป็นมติของครม.ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับว่าให้ครูอยู่เวรเพราะว่าให้คุณครูเนี่ยปกป้องรักษาความปลอดภัยแล้วก็พิทักษ์ทรัพย์สินของทางราชการ อ่า ทีนี้เนี่ยเขาก็ถามถึงวิธีการแก้ปัญหาซึ่ง เอ่อทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็มีการตั้งงบประมาณไปแล้วเอ่อ โดยเขาตั้งงบขอ ไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ยอมรับนะครับว่าไอ้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยมัน ไม่ทันสมัยไม่ทันเหตุการณ์เนอะเพราะว่าคุณจริงๆเนี่ยคุณครูอ่ะไม่ได้ทำหน้าที่แค่สอนอย่างเดียวบางทีก็ต้องทำ ทำหลายอย่างอ่ะยันภารโรงก็ยังต้องทำอยู่เวรอีกทำธุรการอีกต่างๆนานาโดยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เขาตั้งไปนะครับก็จะเอาหาคนมาจ้างทำแทนสิ่งพวกนี้แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานธุรการจ้างภารโรงแล้วก็จ้างรปภ.แต่ประเด็นก็คืออาจจะยังจ้างแล้วก็ไปกระจายทั่วประเทศยังไม่หมดนะฮะเพราะว่าก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณด้วยแล้วก็จำนวนที่เพิ่มเติมขึ้นด้วย